ห่างคนลงมาให้
ฝนฟ้านี่ก็จักจั่งใดตกบ่เซา
เอา
สิหว่านข้าวก็บ่ได้หว่านสิปลูกมันก็บ่ได้ปลูก
เอา
ตกเป็นช่วงแหน่ก็บ่
โอ้ คนนี่ก็แปลกตัวละเนาะ ตอนมันบ่ตกผัดว่าจ่มถามหา พอตกแล้วก็ผัดจ่ม จักสิเอาจั่งใดเนาะ ฝนตกหลายก็จ่มบ่ตกก็พากันจ่มคนนี่ก็ได้ ก็ญ้อนแม่นเพิ่นพากันปวดหัวข้อยว่าแล้วเป็นหยังคือแตกทืดๆลงมาโลกมนุษย์แท้บ่ได้แท้ญ้อนคนนี่เฮ็ดจั่งใดก็บ่ถูกใจ พอแห้งแล้วผู้อยู่เทิงๆนั่น เส้นเลือดในสมองแตกเป็นบ้าเป็นบอห่างคนลงมาให้ <laughs> ห่างออกลงมา จักแม่นอิหยังขี้กระเทอสั่งบ่ไหลลงคอแน่เว้ามาคอแข็ง โอ้ยเนาะ ตอนนั้นไปฮอดไสแล้วเนาะบัดนี้เนาะ ห่วย โทรหาก็ได้ตัวเดี๋ยวนี้แหม ฮัลโหลเพ็ญ
เออ โทรมาหยัง
โอ้ย ก็มีแนวโทรอยู่หั่นล่ะ เจ้าของ ออกไปโดนแล้วก็เป็นรูปแปลกๆแหม
อู้ข้อยหัวก็ออกบ้านมา2 ชั่วโมงหนึ่ง
เอ้า หัวก็ได้2 ชั่วโมงหนึ่งหวะ โอ้ยเนาะว่ามันไปเป็น10 ชั่วโมงแล้วไปจั่งใดฮอดไสแล้วเดี๋ยวนี้
ฮอดขอนแก่น
โอ้สิไปจักมื้อเกาะ
โอ้ยสิไปหว่าง3 มื้อนี่ล่ะ
โอ้ยคือไปโดนแท้น้อเนาะ เขาคือเป็น เงียบๆเหงาๆจั่งซี้น้อบัดนี้น้อ
เฮ้ย อันล่ะยามกูอยู่ละโพดว่าให้ตะกู
เอ้า มันก็เป็นคอนเทนต์ซื่อๆโพสต์คอนเทนต์ซื่อดอก จริงๆแล้วก็จั่งซี้แหล้วคันยามบ่อยู่มันก็ เป็นเหงาๆแปลกๆแหมแนวเจ้าของก็บ่เคยออกบ้านจักเที่ยเนาะ
มาเว้าอ้อมหน้าอ้อมหลังอยู่หั่นมีหยังก็เว้ามา
ฮ้วย ก็จริงๆแล้วโทรมานี่ก็คิดฮอดตั่ว
คิดฮอดดากอยู่เนี่ย
มีเกือบถูก โอ้ยมื้อนี้วันที่เท่าใดฮะ25บ่
อืม
แหมบ่คาวก็สิ้นเดือนจนสิชนงวดแล้ว ค่าเลขบ่ทันจ่ายเขาเจ้าตั่ว ของเจ้าเท่าใด
2,000
ของข้อย3,000ค่าลอตเตอรี่อีกลอตเตอรี่ข้อย2,000ของเจ้าหลายปานใด
1,000
แม่มึง ค่าเลขก็ยังไคอยู่งวดชนงวดงวดชนงวดก็ยังได้แต่ลอตเตอรี่ที่เขาเที่ยวมาทวงอยู่เพราะปาน สิเฮ็ดจั่งใดล่ะฮึ
สิไปจ่ายเฮ็ดหยังอยู่นี่
เอ้า บ่จ่ายจั่งใดเนาะเซ็นเขาแล้วก็ต้องจ่ายเขาเจ้าตั่ว
โอ้ย บ่รู้เรื่องนี่ล่ะเด้อ
เอ้า
รู้จักบ่ว่าเขาต้มตุ๋น
ต้มตุ๋นแนวใดเขาเจ้าก็บ่ได้ขายเกินราคาเดะล่ะ
โอ้ยเนาะ เขาว่าว่าหยังเอาตอนไปซื้อ
เขาว่าอั่นวันนี้รวยวันนี้รวย
เออรวยไป
บ่เอ้า
นั่นแล้ว เขาบอกว่าหยังอีกเหรอ
เขาก็ว่าอั่นรางวัลบ่พอ
เออใส่รางวัล
บ่มีเฮ้อ